เรียกได้ว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ให้เกียรติศิลปินกันเลยทีเดียว ซึ่งนางเอกสาวจากคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างอ๋อมแอ๋ม ก็ได้แชร์โพสต์ของผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ซึ่งได้โพสต์ว่า ให้เงินก็ให้ใส่มือเขาก็ได้แม่ อย่าสิมายัดใส่แต่หน้าอกเพิ่นหลาย บ่ให้เกียรติศิลปิน แล้วอ๋อมแอ๋มก็ได้มาแชร์ว่า ครั้งแรกในชีวิตของการเป็นศิลปินที่โดนแบบนี้ เมื่อคืนนี้โดนไปสามรอบ ขนาดเซฟตัวเองมากที่สุด หากมีภาพอะไรที่ไม่เหมาะสม อ๋อมแอ๋มขอกราบอภัยมากๆ นะคะ แล้วบอสโจก็ได้มาคอมเมนต์ว่า เซฟเซฟเด้อ เป็นห่วง เรียกได้ว่าแต่ละคอมเมนต์ค่อนข้างที่จะเดือดกันเลยเต็มๆ ต่อมานะครับ เจ้าตัวอย่างอ๋อมแอ๋มก็ได้มาคอมเมนต์โพสต์ของตัวเองว่า ยอมรับว่าตกใจมากๆ ค่ะ แต่พยายามที่จะคุมสติ มือหนึ่งจับไมค์ มือหนึ่งผลักมือป้าคนนั้น น้องอ๋อมแอ๋ม ขออภัยหากมีภาพไม่เหมาะสมออกไปนะคะ เมื่อคืนมีไลฟ์กลุ่มปิดด้วย ต่อไปจะระวังและเซฟตัวเองให้มากกว่าเดิมค่ะ ซึ่งแต่ละคอมเมนต์เรียกได้ว่าเดือดจริงๆ บางคนก็บอกว่า น้องอุ๋งอิ๋ง น้องยูกิ มีผู้จัดการดูแลหน้าเวทีตลอด เพราะเจอปัญหาแบบนี้ บอกกันยาก บางคนก็โดนหยิก บางคนก็โดนดึง น้องอ๋อมแอ๋ม ขอให้ผู้จัดการขึ้นไปดูแลบ้าง เพราะอีกหน่อยน่าจะเจอมากกว่านี้ ส่วนตัวแอดว่าพฤติกรรมเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมมากๆ ซึ่งเขาเป็นศิลปิน เราควรให้เกียรติเขา เขาก็ให้เกียรติเรา ในขณะที่เขากำลังแสดงโชว์อยู่ ดังนั้นการที่เราจะให้รางวัล ให้เงิน หรือว่าจะขอถ่ายรูป มันควรมีวิธีที่ดีกว่านี้ ไม่ใช่ว่าเอาเงินไปยัดที่หน้าอกของเขา ถึงแม้คุณป้าจะเป็นผู้หญิงเหมือนกันก็ช่างเหอะ ก็ไม่ควรทำแบบนี้กับศิลปิน เพราะมันคือการไม่ให้เกียรติ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือใครก็ตาม ไม่ควรเจอเหตุการณ์แบบนี้ เพราะทุกวันนี้ศิลปินก็เริ่มกลัวแฟนคลับแล้ว จากพฤติกรรมดังกล่าว ทำให้แฟนคลับหลายๆ คนที่เขาไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้ ถูกศิลปินกลัวไปด้วย ซึ่งในปัจจุบันไม่ใช่เพียงแค่ศิลปินผู้หญิงนะครับที่โดนเรื่องราวแบบนี้ ศิลปินผู้ชายก็โดนเช่นเดียวกัน บางทีก็มี FC บางคนอาจจะไม่ใช่ FC ด้วยซ้ำ เพราะคนที่เป็น FC จริงๆ เขาจะให้เกียรติศิลปินของเขา ซึ่งเวลาเรารักใครติดตามใคร เราจะไม่มีวันทำให้เขาเสียภาพพจน์ เสียภาพลักษณ์เด็ดขาด ดังนั้นในกรณีนี้คาดว่าคุณป้าคนนี้น่าจะเป็นขาม่วนขาจอยซะมากกว่า ไม่น่าจะเป็นแฟนคลับนะครับ